สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน 2564 อัปเดตกันหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยและตอนนี้สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณได้แล้วนะครับสนับสนุนรายการ เลขที่บัญชีด้านล่างนี้เลยจะเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟขอขอบพระคุณท่านอย่างยิ่งครับชาวลัคนาราศีพฤษภราศีธาตุดินกลางธาตุนะ เดือน นี้ครึ่งเดือนแรกยังไม่มีปัญหาอะไรนะถือว่าดีดาวเข้าภพอริเนี่ยชอบ คือลัคนาที่เป็นราศีประเภทสัตว์สี่เท้าเนี่ยเรียกว่าปัสสาวะราศีนะ ปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอริเขาเห็นไหม ดาวอังคาร พระจันทร์ศูนย์เนี่ย พระอาทิตย์เนี่ยกว่าจะย้ายก็17พฤศจิกายน เนี่ยพระอาทิตย์เองเนี่ยครึ่งเดือนแรกก็อยู่ที่ราศีตุลก็เป็นอุดมเกณฑ์อังคารนะก็เป็นอุดมเกณฑ์พระอาทิตย์จะย้ายวันที่17พฤศจิกาพร้อมกับดาวพุธแปลกนะคราวนี้ย้ายพร้อมกันเลยนะวันเดียวกัน ทีนี้พอพระอาทิตย์เข้ามาครับต้องบอกไว้ก่อนว่า ระมัดระวัง การติดต่อสื่อสารการเจรจานะโดยเฉพาะกับคู่ครองคนรักหรือลูกค้าหุ้นส่วนหรืออะไรก็ตาม เพราะอะไร อาทิตย์เขาเล็งราหูนี่ เกิดคลาดครับ จะเกิดปรากฏการณ์สุริยคราส ราหูอมพระอาทิตย์ นะอมยังไงเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเล็งกับราหูเล็งอาทิตย์ นี่คือวันที่1พระจันทร์อยู่นี่ใช่ไหม17พระอาทิตย์เข้านะ17นี่พระจันทร์ก็ไปนี่แล้ว18 19ประมาณ21 22เนี่ยพระจันทร์จะมาอยู่ที่ราหู จันทร์เพ็ญ นะจันทร์เพ็ญ จันทร์เพ็ญแต่ว่าเจอสุริยะเขาเรียกว่าเจอราหูเข้าไปนะมันก็บดบังไงครับบังดวงอาทิตย์เห็นไหมราหูเนี่ย จันทร์เข้ามาบังดวงอาทิตย์แบบนี้ ก็เกิดราหูอมอาทิตย์หรือเรียกว่าสุริยคราสฉะนั้น ระมัดระวังให้ดีเพราะมันเกิดกับเรือนปัตตนิ นะครับเรือนตนุท่านแต่ข้อดีของชาวลัคนาราศีพฤษภคืออะไรดาวศุกร์ดาวประจำตัวของท่านนะมันไปหลบมุมมรณะนี่ ไม่โดนนะแนะนำให้เขาเรียกว่ามีปัญหาอะไรอย่าไปบู๊นะอย่าไปปะทะด้วยนะหลบเลี่ยงไปเพราะอะไรตัวเองไปตกมรณะ หลบไปแล้วนะไม่ต้องกลัวนะก็ถือว่าเบา นะก็ถือว่าเบา ที่โดแต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าลัคนาท่านไม่ได้เคลื่อนที่ลัคนาอยู่นะแต่ดาวประจำตัวไปอยู่นี่หนีไปอยู่ราศีธนูเป็นมหาจักร ก็เหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง แต่ถามว่าภาพรวมดวงชะตาเป็นยังไงมันร้ายซะจนไม่มีดีเลยเหรออาจารย์ไม่มีปัญหาครับ ดาวพฤหัสเข้าองค์เกณฑ์ ปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ชีวะจันทร์ภูเมนผ่องแผ้วอีกองค์สุริเยนทรงยศสี่สถานเลิศแล้วยศนั้นถึงพระยา หน้าที่การงานมันยังมั่นคง สิ่งต่างๆที่คิดที่ทำที่อ่าน ยังเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องเขาเรียกว่าพฤหัสมาเป็นองค์เกณฑ์ อังคารก็เป็นอุดมเกณฑ์เห็นไหม เนี่ย ก็ตรีโกณกันกับดาวพระเกศด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณ บุญนะดาวพฤหัสเนี่ยคือตัวแทนของบุญกุศล อังคารคือการกระทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเชื่อมโยงกันแบบนี้ถือว่าดีเพราะอะไรงานครับ พบกรรมะ เงินครับพบกระดุมพระ อริก็หมายถึงการแข่งขันต่อสู้ ดีไหมล่ะมันดีนะอริเนี่ยอย่าไปมองว่ามันไม่ดี นะครับ อุปสรรค มันอุปะแปลว่าใกล้ ศักก็คือสวรรค์ นะอุปสรรคแปลว่าใกล้สวรรค์ก็คือใกล้สำเร็จอ่ะ ชีวิตคน เกิดเป็นคนเนี่ยสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างหรืออะไรก็ตามเนี่ย เวลาจะเข้าสู่ความสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุปัจจัยให้ต้องต่อสู้ฝ่าฟันมันถึงจะถึง ถ้ามันไม่มีชีวิตมันก็อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร นะ ฉะนั้น คำว่าอุปสรรคเนี่ยถือว่าดีแล้ว การแข่งขันถูกไหม คุณจะได้ตำแหน่งได้ยังไงถ้าคุณไม่ได้ไปแข่งขัน ใช่ไหมเกิดมามีโรงเรียนไหนก็เชิญให้เข้าโรงเรียน คุณก็ต้องไปต่อสู้แข่งขันเข้าโรงเรียนดีๆที่ทำงานก็เหมือนกันนะถ้าคุณแข่งขันในวัยเรียนเนี่ยโอเคบางครั้ง หน่วยงานที่ทำงานเนี่ยอาจจะจองตัวไปทำงานเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ายังเขาเรียกว่ายังไม่พอ คุณก็ต้องไปแข่งขันต่อในการเข้าทำงานสอบแข่งขันรับราชการหรือจะเข้างานเอกชนอะไรก็ตามถูกไหมคนที่ทำธุรกิจค้าขายก็ต้องมีเขาเรียกว่า คู่แข่งขันมีกิจการที่คล้ายๆกันต่อสู้กัน นะแล้วมันจะถึงสำเร็จไงครับฉะนั้นไม่ต้องกลัว นะครับเพียงแต่ว่าในเดือนนี้สิ่งที่ต้องเตือนนั่นก็คือจุดคลาดนี่แหละอาทิตย์เล็งราหูนี่แหละแล้วมันทับลัคนาท่านเลยเล็งลัคนาท่านเลยนะไอ้ทับกับเล็งเนี่ย อันไหนดีร้ายออกกันนะทับเนี่ยมันก็เหมือนกับคนนึกภาพคนต่อสู้กันนะ คนต่อสู้กันเนี่ยไอ้ทับเนี่ยเหมือนกับ กอดคอตีเข่าอ่ะ ปกปั้มกันอยู่เลยนะคุกวงในแต่ไอ้เล็งเนี่ยมันคือ หมัดศอกเท้าระยะไงมันมีระยะไง <laughs> มันมีระยะฉะนั้นเล็งน่ากลัวกว่าครับนะสังเกตไหมชาวลัคนาราศีพฤษภคราวที่แล้วเกิดจันทรุปราคาเกิดช่วงเดือนพฤษภา นั่นแหละช่วงวันเข้าพรรษา นั่นแหละไอ้วิสาขะโทษทีช่วงวันวิสาขะบูชาเห็นไหม ช่วงนั้นเป็นยังไง เนี่ยมันอีกรอบแต่คราวนี้สุริยุปราคา นะครับคราวนี้สุริยุปราคาเพราะว่าพระอาทิตย์มันอยู่นี่คราวที่แล้วพระอาทิตย์อยู่นี่เห็นไหมฉะนั้น มันก็ต้องเขาเรียกว่า ระมัดระวังสักนิดนึงการเจรจาการต่อรอง แม้แต่ คู่ครองคนรัก นะระมัดระวังก็เลี่ยงได้เลี่ยงอะไรที่มันจะเป็นเหตุให้ขัดแย้งหรือทะเลาะเนี่ย เลี่ยงไปเถอะเพราะว่าตัวท่านเองอ่ะอยู่ภพมรณะ เนี่ยดาวมันบอกเหตุ ให้ต้องเลี่ยงไม่ปะทะนะครับ ไม่ ข่าวที่เพิ่งดังๆอยู่ตอนนี้เป็นยังไงอ่ะเห็นไหมมาท้าหน้าบ้านออกไปซัดเลยสุดท้ายนะเป็นความกันอีกอันนี้ไม่ได้วิจารณ์ว่าใครผิดใครถูก นะแต่สุดท้ายมันเกิดเรื่องเกิดราวต้องขึ้นลงขึ้นศาล ใช่ไหมครับ แต่ของท่านเนี่ยแนะนำให้หลบเลี่ยงไปซะเพราะว่าดาวมันบอกให้อยู่ภพมรณะ อย่าไปปะทะ ถ้าเกิดดาวศุกร์ยังอยู่นี่หรืออยู่ตรงนี้นี่หนักเลยนะปะทะกันเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับแต่เรื่องงานไม่ต้องห่วงนะเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องอะไรเนี่ยดูดีเลยทีเดียวเนี่ยดาวพุธเข้ามาอย่างเงี้ย ดาวพุธ สวยนะเขาเรียกว่าดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำเข้าราศีธาตุน้ำแล้วก็เล็งลัคนาดาวพุธคือดาวการเงินดาวลงทุน ใช้ได้ครับนะการเงินดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครองในเรื่องการเงินมูได้เห็นไหมพฤหัสกับเกตตรีโกณถึงกันและในภพที่ดีกัมมะ กระดุมพระกระดุมพระคือการเงินกัมมะคือการงาน เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญกุศลช่วยเหลือหนุนนำให้งานสำเร็จได้ครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะอัปเดตเดือนนี้ประมาณนี้ในภาพรวมเดี๋ยวผมแยกย่อยให้ครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังซึ่งจะมาในวันที่1และ16หน้าวันดีซะด้วยนะครับติดตามกันได้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามาหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ